ปล่อยฉันนะพี่ไทย
นะ หนูนะ
ปล่อยฉันนะนี่
หนูน่ากลับไปก่อนเถอะพี่ขอละ
ปล่อยไงนี่ฉันก็มาขอพี่จากเมียพี่แค่นั้นเองทำไมไม่ได้เหรอฮะ ปล่อยไงฮะ
หนูนะกลับไปก่อนเถอะส้มเขาท้องแก่อยู่นะ
ท้องแล้วไงอะเกี่ยวอะไรกับฉัน
พี่ไทย
ส้ม
นี่ใครเหรอคะ
เจอสักทีนะ ที่ฉันมาในวันนี้เนี่ย ฉันแค่มาขอผัวแกให้ไปอยู่กับฉันไงล่ะ แค่ผัวแกคนเดียวเนี่ย ให้ฉันได้ไหมล่ะ
พี่ไทย นี่พี่ไปมีผู้หญิงคนอื่นอีกแล้วเหรอ
ฉันถามเนี่ยไม่ได้ยินหรือไงฮะ เห็นไทยบอกว่า แกนี่มันใจนักเลงไม่ใช่หรอ งั้นฉันขอผัวแกเนี่ย ก็ให้ฉันสิ กล้าขอขนาดนี้ แกกล้าให้ฉันไหมล่ะ
นี่เธอรักมันมาก จนต้องมาขอผัวฉันถึงที่บ้านเลยเหรอ ผู้ชายมีตั้งเยอะแยะ ทำไมต้องมายุ่งกับผัวฉันด้วย เธอไม่เห็นเหรอ ว่าฉันท้องลูกของเขาอยู่
ก็เห็นอยู่นี่ไง แต่ทำไมอ่ะ ฉันไม่สนอยู่แล้ว แกจะท้องแกหรือแกจะคลอดเมื่อไหร่มันก็เรื่องของแก เพราะฉันไม่ได้เอาแกสักหน่อยฉันมาเอาผัวแก
พี่ไทย ถ้าพี่อยากเห็นหน้าฉันกับลูก พี่ไปจบกับมันให้รู้เรื่อง ถ้าพี่ไม่จบ ฉันจะเป็นคนจบเอง
จ้าจ้า มานี่ตามมา
พี่ ก็ฉันก็อยากมาขอดีๆโอ๊ยปล่อยจะบอกให้ปล่อยพี่ไทยอย่ามายุ่งกับฉันนะโอ๊ย
ตามพี่มาเลย
นี่มันเวรกรรมอะไรของฉันกันนะ
พี่ไทย ปล่อยฉันนะฉันบอกว่าฉันเจ็บไง นี่พี่ไทยไหนพี่บอกว่าพี่รักฉันไง
รักสิพี่ก็รักหนูนาคนเดียวนั่นแหละ แต่ส้มเขาเป็นแม่ของลูกพี่อ่ะ พี่ต้องอยู่กับเขานะหนูนาเข้าใจพี่หน่อยนะ
พี่เลือกมาเลยดีกว่าว่าพี่จะเลือกมันหรือพี่จะเลือกฉัน อ้าวพี่ไทยพี่ไทยนี่พี่จะไปไหนอะพี่ยังไม่บอกฉันเลยนะว่าพี่จะเลือกใครอะ หรือว่า มันจะเลือกเมียมันกับลูกของมันวะ โหย
พี่ขอโทษนะส้ม
โอ๊ย ใครมาเคาะประตูเวลานี้วะเนี่ย เฮ้ย พี่ไทย
นะ
เข้ามาก่อนสิจ๊ะ นั่งก่อนสิจ๊ะพี่ นี่วันนั้นหนูก็คิดว่าพี่จะเลือกมันซะอีกอะ แล้ว คิดว่าพี่จะทิ้งหนูไปแล้วอะ
นี่ พี่จะทิ้งหนูนาได้ยังไงล่ะก็พี่บอกแล้วไงว่าพี่อ่ะรักหนูนาแค่คนเดียว
จริงเหรอ
จริงสิ
งั้นเรามาเล่นจ้ำจี้มะเขือเปราะอีกไหมจ๊ะ
ได้สิ
ปวดฉี่จัง พี่ไทยไปไหนเนี่ย พี่ไทย พี่ไทย ทอง พี่ไทย พี่ไทย